สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเล่นไวกิ้งนะครับ ตามคราบการแกว่งพร้อมสภาพไร้แรงโน้มถ่วงในช่วงขณะการแกว่งเรือไวกิ้ง ให้มีช่วงการแกว่งแอมพลิจูดมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนเริ่มต้นนั้นต้องอาศัยปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เรโซแนนซ์หรือการแทรกสอด เหมือนกับตอนที่เราออกแรงผลักชิงช้าที่มีเพื่อนนั่งอยู่การออกแรงผลักจะต้องมีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของชิงช้า ซึ่งเป็นความถี่ที่ทำให้แอมพลิจูดของการแกว่งเพิ่มขึ้น ชิงช้าจึงโล้สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยความถี่ธรรมชาติขึ้นอยู่กับค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกและระยะจากจุดหมุนถึงจุดศูนย์กลางมวลครับ
ก็ทางด้านของเคมีนะครับ การเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย เราจะยกตัวอย่างในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารนะฮะ ในดรีมเวิลด์เนี่ยมีบ้านหิมะนะครับ เราก็จะใช้บ้านหิมะเนี่ยเป็นการสาธิต ก็คือ ในบ้านหิมะเนี่ยอย่างที่เรารู้คือข้างในจะมีหิมะใช่ไหมฮะ และหิมะเกิดขึ้นได้ยังไง หิมะเกิดขึ้นโดยการ แข็งตัวของน้ำในบรรยากาศนะครับ หรือการรวมตัวกันของน้ำในบรรยากาศจึงเป็นก้อนเล็กๆนะและมีสัมผัสที่นุ่ม การเกิดหิมะนั้นจะต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์องศาครับ จึงทำให้ในบ้านหิมะเนี่ยมีหิมะตกลงมา แล้วก็มีอากาศที่เย็นเป็นอย่างมากครับ